เรียบร้อย ใหญ่ไว้นะต้นโอ้ยลากเรือ เล่นหนักไม่ได้เล่นหนักไม่ได้หวานไว้ S-Thunder มาแล้ว โอ้โห ออก โอ้โห PE 3นะ Tackle Blue R นะ ปลาที่นี่เขาไม่มุดแนวดิ่งนะครับ ไม่ขึ้นครับ โอ้ยโอ้ยเหี้ยหลุด ใหญ่ด้วย
หลุดเหรอ
ยืนตัวเราเป็นใบเรือนะ หวานหวานหวาน หวานมาก ปลาช่อนพวกนี้จะไม่มุดลงไป ตัวไม่ใหญ่ ปาก ติดเป็ดตัวหนึ่ง ไม่ใหญ่แต่แรงดี
อะไรอ่ะ
ตัดหน้านะต้นครับตัวนี้ครับ ไม่หลุด เต็ม เรียบร้อย S-Thunder ครับ เรียบร้อย อัดต่อหน้าต่อตาคนแถวนี้เลย สีสวยมากนะครับตัวนี้นะ ซื้ออยู่ประมาณน่าจะ20 นาทีนะครับ เดี๋ยวปล่อยเขาครับให้เขาไปทำหน้าที่เขานะ ไปขอบคุณมาก ขอบคุณครับ เหมือนเดิมนะครับคัน S-Thunder 10-20 นะตัวนี้ Attacker คันดีมีประกันนะครับ ราคาพันกลางๆนะครับมีประกันของบริษัทด้วยปีหนึ่ง นะครับเคลมได้ 50% PE 3 นะครับ Tackle Blue R ที่ผมใช้ประจำแล้วก็ ช็อคหน้านี้ก็จะเป็นขนาด50 ปอนด์นะครับ Fluorocarbon Attacker วันนี้เหยื่อเนี่ยเป็นเหยื่อตัวใหม่ของบริษัท Rigger นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็น Ripple_Ash ที่ใช้วันนี้นะครับ Ripple_Ash DD Crank นะครับ DD Crank 400 ตัวนี้ดำลึกนะครับตัวนี้เขย่ามีลูกปืน มีเสียง ใช้ดีมากนะครับลองไปใช้กันดูผมชอบสีเขียวมากนะครับสีเขียวนี่ ตัวเด็ดผมเลย เปลี่ยนตัวเบ็ดหน่อยแล้วกันนะครับตกชะโดเราต้องเปลี่ยนตัวเบ็ดให้มันแข็งแรงหน่อย action ดีครับดำประมาณ3 เมตรขึ้นครับตัวนี้ ดำลึก มีหลายสีนะครับหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับหรือว่าร้านค้า ท่านไหนอยากได้ก็ติดต่อบริษัท Rigger นะครับไปจำหน่ายน่าจะตกตัว200 กว่าบาทเองไม่แพงนะครับ Ripple_Ash DD Crank 400 ครับตัวนี้ ของคู่ชะโดเลย ตีจิบตีคอกนะครับ